จังหวัดตามแนวชายแดนถือเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก่อนจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ด้วยซ้ำ เนื่องจากมีการลักลอบเข้ามาในพื้นที่จนนำมาสู่การระบาด ส่งผลให้ผู้คนต่างกังวลว่าจะเข้ามาในพื้นที่ ทำให้ภาพรวมของจังหวัดทั้งเรื่องการค้าการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบไปตามๆกัน แล้วยิ่งมีการระบาดรอบใหม่เกิดขึ้นก็ยิ่งทำให้ได้รับผลกระทบหนักขึ้นอีกเป็นเท่าตัว โดยทางทีมข่าวได้สอบถามไปยังนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ถึงการเตรียมการจัดการเรื่องนี้ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่ามาตรการการฟื้นฟูคงเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเชียงรายตอนนี้ โดยพื้นฐานทั่วไปก็จะมีรายได้จากภาคการเกษตร ซึ่งภาคการเกษตรตอนนี้ก็ยังคงเป็นไปตามปกติ แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือเรื่องของภาคการท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐและเอกชนก็ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องการจัดอีเวนต์ต่างๆที่เคยจัดมีช่วงก่อนหน้านี้ที่โควิดรอบแรกซาลงไป ก็มีการฟื้นประเทศ ทางเชียงรายเองก็ดีขึ้นตามไปด้วย จนมาถึงช่วงปลายปีที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา ส่งผลให้ณตอนนั้นจังหวัดได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แต่ว่าทางทีมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็ได้มีมาตรการที่เด็ดขาดในการที่จะล็อกเป้าชัด แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการทั้งหมด จนไม่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยในช่วงก่อนปีใหม่จังหวัดเชียงรายก็ได้จัดกิจกรรมเรื่องของดอกไม้อาเซียน เชียงรายดอกไม้งาม สามารถดึงดูดคนเข้ามาได้ในระดับหนึ่ง มากถึงร้อยละสี่สิบ แต่แล้วก็ได้มีการตรวจพบว่ามีการติดเชื้อ ซึ่งเป็นคนเชียงรายจริง แต่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพกลับมาก็ไปรับเชื้อที่เชียงใหม่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตอนนี้ก็สามารถรักษาหายแล้วซึ่งก็ถือว่าจังหวัดเชียงรายปราศจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทางภาคเอกชน ทางหอการค้าจังหวัดก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งก็จะนำไปสู่เรื่องของการใช้จ่ายเงินในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ใช้บริการร้านอาหารในสถานที่พัก สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ และมีความพยายามที่จะดำเนินการในพื้นที่เพื่อฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง นายประจนกล่าวว่าจริงๆก็จะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันทุกปี อย่างตอนนี้ที่จังหวัดเชียงรายก็จะมีกิจกรรมมีประเพณีสำคัญ คือการสรงน้ำพระธาตุดอยตุง ซึ่งเป็นประเพณีที่มีทุกปี และในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ได้มีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็พยายามที่จะให้ดำเนินการตามมาตรฐานของทางรัฐบาลทั้ง หก ข้อ โดยเฉพาะเรื่องของ Social Distancing แต่กิจกรรมก็ยังคงไว้ และมีกิจกรรมเสริม ซึ่งเราก็จะระมัดระวังเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ในการที่จะเชิญชวนมาก็ต้องตรวจสอบว่ามาจากพื้นที่ใด ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการของทางรัฐบาล ซึ่งจะมีการผ่อนคลายในหลายๆเรื่อง ซึ่งแนวโน้มก็จะมีการผ่อนคลายว่าจะควบคุมได้ทั้งหมดก็จะส่งผลให้เราสามารถจัดงานหรือทำอะไรได้เต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนที่จะเข้ามา จะสามารถช่วยได้เป็นอย่างมากในการที่เราจะโปรโมทเชิญคนมาได้อย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่ากิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ของประเทศของโลกด้วยในการที่จะจัดอะไรดึงคนมา เพราะว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่อีกครั้ง ซึ่งได้มีการระมัดระวังกันอยู่แล้ว นอกจากนี้ได้มีการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในพื้นที่จังหวัดของตนเอง เพราะตอนนี้ในพื้นที่ก็ไม่มีการแพร่ระบาดไม่มีผู้ติดเชื้อไม่เป็นพื้นที่เสี่ยง จึงได้มีการกระตุ้นให้คนในจังหวัดเกิดการใช้จ่ายในพื้นที่ของตนเอง ได้ท่องเที่ยว อาทิบางอำเภอจัดงานต่างๆ คนจากต่างอำเภอก็ได้ไปเที่ยว ซึ่งจะให้หลักการลักษณะนี้ก่อนในเบื้องต้น จากนั้นก็จะดูสถานการณ์ภายในประเทศของเราให้ดีก่อนที่จะเชิญชวนจังหวัดอื่นๆมาร่วมด้วย ซึ่งก็ต้องมีการประเมินกันต่อไป โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมต่างๆ ได้มีความระมัดระวังกันอยู่ แต่ตนเชื่อว่าเวลาอันใกล้นี้ หลังจากที่มีวัคซีนเข้ามาแล้ว ก็น่าจะสามารถทำอะไรได้เต็มที่มากขึ้น ในการที่จะเชิญชวนเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมในจังหวัดได้ โดยเฉพาะตามจังหวัดแนวชายแดนแล้วก็จังหวัดเชียงราย